ลงใต้ไปที่ชุมพรกันบ้างนะคะ คุณพ่อท่านหนึ่งค่ะถึงขนาดถือวิสาสะจับชายวัย สี่สิบสอง ปีมามัดมือมัดเท้าและยกพวกมารุมซ้อมตีหัวจนเลือดอาบเลยนะคะพ่อบอกว่าที่ทำไปอ่ะเพราะนายคนนี้มาอนาจารลูกสาวเขาแต่ตำรวจบอกแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะต้องแยกเป็นสองคดีค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสมาคมพุทธประทีปหลังสวนพยายามจะปฐมพยาบาลชายคนหนึ่งซึ่งโดนซ้อมมานะคะแล้วก็ถูกนำมาทิ้งไว้ริมถนนเลียบชายทะเลหน้าฟาร์มกุ้งแห่งหนึ่งในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรพี่กู้ภัยบอกว่าสภาพตอนที่ผมไปเจอชายคนนี้นะทั้งโดนมัดเชือกเอ่อโดนเชือกมัดที่มือและเท้าหัวก็แตกเป็นสองแผลหน้าแข้งซ้ายก็แตกไหนจะตามร่างกายเนี่ยรอยถลอกเต็มไปหมดเลยนะคะถามผู้บาดเจ็บพี่มันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าเขาขับรถมาจอดตกปลาจู่ๆก็มีชายสามคนมารุมทำร้ายและทำลายรถและทรัพย์สินของเขาเสียหายกระทั่งมีพลเมืองดีมาช่วยโดยยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุค่ะ
บอกว่า ไม่รู้จักผู้กระทำความผิดไม่รู้จักผู้ก่อเหตุนะครับแต่ว่า จำหน้าได้ผู้บาดเจ็บแจ้งว่ามีโทรศัพท์ไอโฟนโดนขโมยไปครับ ก็มีรถโดนรถกระบะโดนทำลาย
ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะพบว่าคนที่ทำร้ายชายคนนี้เป็นพ่อของเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปีคุณพ่อพาพวกสามคนมารุมทำร้ายชายคนนี้เพราะต้องการจับตัวชายคนนี้ส่งตำรวจดำเนินคดีในข้อหาอนาจารลูกสาวทางผู้กำกับการสภ.ปากน้ำหลังสวนบอกว่าคือพ่อเด็กอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับชายคนนี้ในข้อหาอนาจารแต่ตามขั้นตอนเนี่ยตำรวจยังตามจับไม่ได้เนื่องจากว่าต้องไปรวบรวมหลักฐานไหนจะรอผลตรวจร่างกายจากทางแพทย์ด้วยถึงจะให้ศาลอนุมัติออกหมายจับได้เพราะฉะนั้นการกระทำของพ่อเนี่ยถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายดังนั้นก็ต้องรอดูอาการของผู้บาดเจ็บและผลการรักษาของแพทย์ด้วยว่าตกลงแล้วเป็นการทำอันตรายโดยสาหัสหรือไม่นะคะส่วนฝั่งคู่กรณีแน่นอนแหละเขากระทำกับลูกสาวของคุณพ่อเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องอนาจารเด็กแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ผลตรวจร่างกายจากคุณหมออีกครั้งค่ะ